ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ผมใครวะ <laughs> ไม่ใช่มันไม่บอกชื่อ อะไรวะ ช่างมันวันนี้มาเล่นเกมเออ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  อ่ะ Naruto ละกันมาทุย เป็นคลิปแรกนะคะอย่ามาใส่ใจนะฮะ โอ้ซาสึเกะแม่ง ซาสึเกะคือก้งก้งมากนะฮะมันก้งมาก ถามว่ามันก้งยังไงไปดูกัน นะ ดูนะฮะ วิธีการเดินเร็วๆนี่ เด็กแม่งมานั่งเดียวนะ คิดว่าพวกแกจะรอดเหรอ มาแล้วมึงอะไม่รอด เห็นไหมครับ ร่างเดียวแม่งก็แม่งคิวไปสองแล้ว ดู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  แม่งมีอีซี่ คิวสามน่ะ แบบ ถ้าจะอะไรขนาดนี้ คืออ้าว ทำไมดับเลยจังพี่น้องทำไมนุกจัง เอ็น โอ บี นะ ที่จริงไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้โกงไอ้เนี่ยมันโกงเกิน ร่างถ้ากดตรงนี้ก็จะแปลงร่างสุดโหดนะฮะร่างนี้โหดกว่านะเดี๋ยวจะแปลงให้ดูว่ามันเป็นร่างอะไร ไม่ใช่ร่างนี้ครับมันจะนอนแล้วก็ ไอ้ไปร่างตอนใหญ่ครับ อะไรที่ Amazing แล้วถ้าสามมันก็จะ วิธีจะแปลงกันรัวๆใช่ปะ มันเบิกเนตรทำให้แห้งขึ้นเออแรงขึ้นด้วยคือ ดูดิไม่ตบมันว้าไปตบประมาณนี้ แบบ เกรียนปะเนี่ย ไอ้สัตว์ไอ้ อ้าว ทำไมกลายเป็นซูซานโอ ช่างมันจะชนะแล้วจีจี สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย